สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือแห่งปัญญาเล่มที่2นั่นเองนะครับในตอนที่16ก้านสมองต้องทำงานเหล่านั้นด้วยความเร็วและแม่นยำนั่นเองนะครับทีนี้เรายังอยู่ในโลกของอียิปต์อยู่นั่นเองนะครับเขาเรียกว่าสัญลักษณ์โลงศพของอียิปต์นั่นเองนะครับ ซึ่ง สมองซีกซ้ายจะสังเกตได้เห็นว่าไม้เท้าด้านซ้ายเนี่ยถืออยู่ในโลงศพนะครับ ของชาวอียิปต์ที่มีเส้นตรงซึ่ง ในทางเลขาคณิตเนี่ยแสดงถึงความเป็นชายนะครับเส้นตรงนี้สอดคล้องกับสมองซีกซ้ายซึ่งมักสัมพันธ์กับคุณสมบัติความเป็นชายเช่นตรรกะและการคิดวิเคราะห์อันเองนะครับ ทีนี้ข้างในช่องทางขวามือนะครับในรูปของโลงศพนะครับ ก็เป็นสมองซีกขวานะครับสังเกตเห็นว่าไม้เท้าซีกขวาด้านขวาเนี่ยที่ถืออยู่ ในโลงศพของชาวอียิปต์โค้งงอเหมือนวงกลมหรือตะขอซึ่งแสดงถึงลักษณะความเป็นหญิง ในเลขาคณิตแบบ เชเลสนะครับเส้นยูเวส แสดงถึงความเป็นหญิงผู้หญิงนั่นเองนะครับซึ่งสอดคล้องกับสมองซีกขวา เกี่ยวข้องกับคุณสมบัติและการทำงานของผู้หญิงเช่นสัญชาตญาณและความคิดสร้างสรรค์นะครับ ทีนี้ครับในช่องมองภาพด้านตาซ้ายนะครับด้านหลังของโลงศพนะครับในรูปนี้ครับรูปนี้นะฮะ เป็นสัญลักษณ์ของสมองชั้นในนะครับซึ่งต้องเป็นที่ตั้งของก้านสมองและสมองน้อยองค์ประกอบออกแบบนี้แสดงถึงส่วนสำคัญและพื้นฐานของสมองที่มีหน้าที่รับผิดชอบ การทำงานที่สำคัญและการประสานงาน ซึ่งสะท้อนถึงความเข้าใจอันซับซ้อนของชาวอียิปต์โบราณ เกี่ยวกับทางกายวิภาคของมนุษย์และความสำคัญเชิงสัญลักษณ์เรื่องนี้นะครับ ต่อไปครับสัญลักษณ์กะโหลกศีรษะของชาวอียิปต์นะครับในรูปของ รูปนี้นะฮะก็คือแมลงปีกแข็งของอียิปต์นะครับซึ่งมันมีหนังอยู่เรื่องนึงดังมากนะครับในรูปนี้แหละนะครับกะโหลกศีรษะของมนุษย์นะครับ ด้วงเต่าอียิปต์ ด้วงเต่าอียิปต์เนี่ยซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่ฝังรากลึกในวัฒนธรรมของชาวอียิปต์โบราณ เมื่อมองจากด้านบนเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับกะโหลกศีรษะของมนุษย์อย่างมากโดยความคล้ายคลึงกันนี้เห็นได้ชัดโดยเฉพาะการจัดเรียงรูปร่างของด้วงเต่า ซึ่งสะท้อนถึงกระดูกโครงสร้างหลักของกะโหลกศีรษะลำตัวและของด้วงเต่าเนี่ยสามารถเปรียบเทียบได้กับส่วนกลางของกะโหลกศีรษะ ในขณะที่ส่วนหัวและส่วนอกสัมพันธ์กับกระดูก กะโหลกศีรษะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกระดูกหลัก3ชิ้นของกะโหลกศีรษะที่ เปรียบเทียบควบคุมได้แก่กระดูกหน้าผากนะครับแล้วก็กระดูกข้างกระหม่อม และกระดูกท้ายทอยนะครับกระดูกเหล่านี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญในการ ปกป้องสมองและสร้างโครงสร้างของศีรษะ เช่นเดียวกับที่เชื่อกันว่าด้วงเต่าเนี่ยสามารถปกป้องและนำทางในสัญลักษณ์โบราณนะครับสฟิงซ์อียิปต์ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานที่มีชื่อเสียงตั้งอยู่กับมหาพีระมิดแห่งกีซ่าเคยมีจุดเด่นอยู่ในรูบนหัวของมันนะครับรูนี้เชื่อกันว่าเป็นสัญลักษณ์ของกระหม่อมหรือจุดอ่อนบนกะโหลกศีรษะของทารกแรกเกิดนะครับในทารกกระดูก กะโหลกศีรษะเนี่ยจะแยกออกจากกันตั้งแต่แรกเกิดทำให้ เกิดจุดอ่อนนี้ขึ้นนะครับซึ่งจะค่อยๆปิดลงเมื่อเด็กเนี่ยเติบโตขึ้น โดยปกติเนี่ยอยู่ช่วงประมาณอายุ 19 เดือนนะครับ19 เดือนนะครับตามประเพณีลึกลับและ ลึกลับของกระหม่อมนี้กล่าวกันว่าจะเปิดขึ้นอีกครั้ง ในผู้ที่บรรลุ ถึงสภาวะจิตสำนึกขั้นสูงสุด เชื่อกันว่าสภาวะจิตสำนึกขั้นสูงสุดนี้เกิดขึ้นเมื่อ DNA ของบุคคลเนี่ยได้รับการกระตุ้นอย่างเต็มที่ และจะกะมีความสมดุลอย่างสมบูรณ์แบบ ในจุดสูงสุดของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณกระดูกศีรษะจะเปิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง โดยเป็นสัญลักษณ์ถึงการตรัสรู้ที่ล้ำลึกและการเชื่อมโยงกับจิตสำนึกขั้นสูงขึ้นนะครับ รูบนหัวสฟิงซ์เนี่ยจึงเป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังของการเดินทางครั้งสำคัญรูนี้แสดงถึงศักยภาพของมนุษย์ในการบรรลุถึงสภาวะแห่งการตื่นรู้โดยสมบูรณ์แบบ ซึ่งสะท้อนถึงเส้นทางจากวัยทารกสู่วัยผู้ใหญ่ที่รู้แจ้ง องค์ประกอบเชิงสัญลักษณ์ของสฟิงซ์เนี่ยเน้นย้ำถึงบทบาทสำคัญที่ไม่เพียงแต่ ในฐานะผู้พิพากษ์หรือผู้พิทักษ์ความลับโบราณเท่านั้นแต่ยังเป็นตัวแทนของการแสวงหาการเลื่อนระดับทางจิตวิญญาณและสติปัญญาของมนุษย์อีกด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะครับแล้วถ้าเราจะไปถึงจุดๆสำคัญตรงนั้นเราต้องแบบฝึกจักระหรือการทำสมาธินั่นเองนะครับต่อไปก็เป็น สัญลักษณ์ กะโหลกศีรษะของอียิปต์นะครับในตรงนี้เลยนะครับก็เป็นที่ผมได้ทำไว้ก็ มี ดอกฐานดอกกะโหลก ฐานดอกนะครับแล้วผ้าโพกศีรษะนะครับก็มีต่อมไพเนียแล้วก็มีก้านสมองน้อยนะครับแล้วก็มีการแบบคอแท็กตรงนี้ส่วนนี้แล้วก็มีระบบลิปิดควบคุมอารมณ์อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็สภาวะการอยู่รอดของสมองสัตว์เลื้อยคลานอยู่ตรงนี้อีกนะครับ ต่อไปก็เป็นส่วนของเหยี่ยวฮอรัสและก้านสมองนะครับ ตรงนี้ก็จะพูดเกี่ยวกับ3อย่างนะครับคือมีก้านสมองก็เหยี่ยวฮอรัสนะครับเหยี่ยว แล้วก็มีมิมินะครับแล้วก็นกเหยี่ยวของฮอรัสเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่ได้รับการยกย่องในตำนานของอียิปต์โบราณ มักเกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์ต่างๆเช่นความเร็วความคมและความแม่นยำ คุณสมบัติเหล่านี้เนี่ยไม่เพียงแต่การนามธรรมทางกวีเท่านั้นแต่ยังฝังรากลึกอยู่ในธรรมชาติของนกเหยี่ยวเองซึ่งเป็นนกที่บินเร็วที่สุดในโลกมีความคล่องตัวสูงนะครับแล้วก็แม่นยำอย่างน่าเหลือเชื่อในการเคลื่อนไหว สัญลักษณ์ของนกเหยี่ยวเนี่ยไม่ได้หมายความถึงความแข็งแกร่งทางกายภาพเท่านั้น แต่ยังรวมถึงร่างกายของมนุษย์อีกด้วยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีลักษณะคล้ายคลึงกับก้านสมองของมนุษย์ เมื่อเราสังเกตของเหยี่ยวฮอรัสเนี่ยเราจะสังเกตความคล้ายคลึงกันทางกายภาพ ระหว่างนกและก้านสมองของมนุษย์ ก้านสมองซึ่งเป็นส่วนสำคัญในของระบบประสาทส่วนกลาง มีหน้าที่ส่งสัญญาณไฟฟ้าและข้อมูลจำนวนมากไปยังสมอง ยังกระดูกไขสันหลังนะครับ จากนั้นไขสันหลังก็จะส่งสัญญาณเหล่านี้ไปทั่วทั้งระบบประสาท กระบวนการนี้มีความสำคัญต่อการทำงานโดยรวมของร่างกาย โดยประสานงานทุกอย่างตั้งแต่การตอบสนองไปจนถึงการทำงานของระบบ มอเตอร์ที่ซับซ้อน ก้านสมองเนี่ยต้องทำงานเหล่านั้นด้วยความเร็วและแม่นยำและความชัดเจนหรือความคมชัดที่เหนือชั้น ซึ่งสะท้อนถึงคุณลักษณะของเหยี่ยว เช่นเดียวกับเหยี่ยวที่อาศัยความเร็วและความแม่นยำ ที่เหลือเชื่อของ ความเหลือเชื่อของเอาชีวิตรอด และเติบโตในป่าใหญ่นะครับก้านสมองเนี่ยทำหน้าที่ให้แน่ใจว่า เครือข่ายการสื่อสารของร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โดยการส่ง สัญญาณด้วยความแม่นยำที่สูงสุด มีความเชื่อมโยงระหว่างเหยี่ยวและก้านสมองไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์เชิงลึก เชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นระหว่างธรรมชาติและการทำงานที่ซับซ้อนของร่างกายมนุษย์นั่นเองนะครับ เรากำลังอธิบายไปทีละ step step นะครับ แล้วก็ทีนี้เราจะเข้าสู่จิตวิญญาณในตอนต่อไปหรือตอนต่อๆไปนั่นเองนะครับ ขอบคุณท่านฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่ความสุขสงบครับ แล้วก็ ขอให้ มีความสุขอันลึกซึ้งในจิตวิญญาณและจิตใต้สำนึกด้วยนะครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอบคุณไปถึงสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็นสิ่งที่สัมผัสได้ไม่ได้นะครับผีวิญญาณเทพเจ้าความเชื่อทุกศาสนานะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ในมิติต่างๆ ในจักรวาลและกาแล็กซี่ใบนี้ ความมั่นคงมั่งคั่งสุขภาพที่แสนดีในตัวผม แล้วก็ ความมั่นคงทางการเงินนะครับ ที่ไหลเวียนในตัวผมด้วยนะครับ ขอบคุณไปถึงท่านฟังทุกท่านที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์หลับฝันดีกับทุกท่านนะครับ